เรื่องเครียดนิดนึงดีไหม
ค่ะ มาเรื่องเครียดเรื่องนี้นี่ก็คือเรื่องของคดีรุกป่าใหญ่เออเขาบอกอย่างนี้นะก็คือป่าที่เขาใหญ่นั่นเองซึ่งหนึ่งในโผนะคะคนที่จะต้องถูกตำรวจเตรียมออกหมายเรียกก็คือคุณภูผาเตชะนรงค์น้องของคุณสงกรานต์เตชะนรงค์นั่นเองค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของ ทางศาลแล้วครับก็ก็คือตอนนี้ครับ
ทางเราได้เตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ก็มันเป็นเรื่องของศาลครับตอนนี้
หลักทงหลักฐานอะไรอย่างนี้
ก็ขออนุญาตเป็นเรื่องของศาลครับ
กังวลไหมคะส่วนตัวเราเอง
ก็เป็นเรื่องของศาลครับ
พี่ค่ะที่เขาบอกว่าจะเหมือนกับให้เพิกถอนดึงออกเลยค่ะพี่เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ต้องเป็นเรื่องของศาลพี่ครับ
มีการนัดพูดคุยไปถึงไหนแล้วครับพี่สงกรานต์
ก็ อย่างที่เรียนเมื่อกี้ครับ
อืม
นะครับ
มันมีกำหนดวงกำหนดวันหรือยังครับว่าเราต้องได้ขึ้นวันไหนอะไรยังไง
พี่ค่ะ
มีเอ่อก็เป็นเรื่องของศาลพี่ครับ
ถ้าถ้าผลตัดสินของศาลออกมาบอกว่าเราจะต้องจ่ายเพิ่มนี่ยังไง
ก็ต้องเป็นเรื่องของศาลพี่
พี่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติ
พี่การมีแนวโน้มว่าจะลืมไหมคะหรือว่า รอคำตัดสินจากศาลอย่างเดียวเลย
ก็ตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้ครับก็ต้องดู
ส่วนตัวหนักใจกับเรื่องนี้ไหมครับ
เออเครียดไหม
ถามว่าเครียดไหมครับก็ ธรรมดาครับครับก็ต้องเครียดอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็ดีใจครับที่ที่ทางรัฐก็ให้ความยุติธรรมกับเราครับ
บอกว่าจะมีฟ้องเป็นคดีแพ่งต่อไปด้วยพี่สงกรานต์ทราบเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อ่าไม่ทราบครับ
การขออนุญาต
เมื่อวานนี้นะคะสงกรานต์เตชะนรงค์บอกความคืบหน้ากรณีบุกรุกพื้นที่ป่าเขาใหญ่ว่าจะเป็นว่าแต่เป็นเรื่องของศาลนะคะแต่ล่าสุดวันนี้ค่ะก็มีการเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มในกรณีของโบนันซ่าสปีดเวย์บุกรุกที่ดินรัฐโดยมีชื่อหนึ่งในนั้นก็คือภูผาเตชะนรงค์ตกเป็นผู้ต้องหาพร้อมพวกรวมสามคนส่วนเรื่องของที่ดินนสสามกเนี่ยนะคะที่มีผู้ครอบครองห้าแปลงพบเพิ่มอีกหนึ่งแปลงที่เข้าข่ายบุกรุกค่ะ
อืม นะครับก่อนหน้านี้นะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกนะครับและคงไม่นานอย่างช้าที่สุดก็ประมาณต้นเดือนหน้าแล้วก็จะรีบสรุปเรื่องของการสั่งฟ้องนะครับส่วนที่ดินแปลงที่หกนะครับเป็นเรื่องใหม่ที่ได้ข้อมูลมาแต่ยังไม่ได้สอบปากคำครับหลังจากที่สอบปากคำไปแล้วนะครับเราก็จะวิเคราะห์และสรุปว่าตกลงทั้งหกแปลงเนี่ยจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรอย่างไรนะครับส่วนชื่อเจ้าของแปลงที่หกขอเป็นความลับไว้ก่อนนะครับนี่คือคำตอบจากทางรองพบชสามนะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ครับ
ก็เป็นเรื่องของศาลนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อืมอิน
เซนซิทีฟ
Inside Asia ช่วงหน้าค่ะ
กลับ